สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยวันวิดีโอ นะวันนี้พบกับผมเก่ง FN อัตคะ วันนี้ก็มี รถในแบบของเราเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็เป็นรถยนต์ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรรถ CITY CAR เนาะรุ่นใหม่นะครับก็คือรถครอบครัวขนาดเล็กนะแต่ว่าอยากรู้ว่าเป็นรถรุ่นไหนโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับไป โอเคครับ นี่นะครับรถ CITY CAR ที่บอกก็คือ All New Almera นะตัวนี้ตัวเทอร์โบนี่นะครับโฉมใหม่ นะครับวันนี้ก็คือลูกค้าเนี่ย มาเลือกติดตั้งเนี่ยครับอันดับแรกก่อนเลยนี่คือกรอบป้าย ทะเบียนนะพิงโกกรอบป้ายใหม่ สีใหม่นะฮะสวยๆเลยกันน้ำด้วย นี่นะครับ แหมงามจริงๆนะสีชมพูโดนแสงนี่จะเล่นแสงด้วยนะวิบวับวิบวับ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันด้านท้ายก่อน นะครับ คันนี้เนี่ย เป็นนิสสันอเมร่า ตัวโฉมใหม่นะฮะนี่ฮะแผ่นด้านท้ายนี่ปูพรม ของ คิว เจ สีดำเดินด้ายแดงนะครับผืนใหญ่ๆเต็มๆเลย นะครับเข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกจุดเลย นี่นะครับสวยๆเลย นะครับ และคันนี้นะครับเลือกติดตั้ง พร้อมออปชั่นเสริมก็คือพรมวางเท้าลายกุชชี่ด้วย นี่นะครับชิ้นที่สองนี่ ใหญ่ๆเต็มๆเลยนะครับแถวสองนี่คือเย็บเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ หนา นุ่มสบายเท้านะครับไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายนะครับตัดลึก เข้าทุกซอกทุกมุมเลยนะแนบสนิทจริงๆเลย นะครับ สวยๆเลยนะ นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าบ้าง นะครับนี่ในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้างนะครับ โอ้โหพรมวางเท้าลายกุชชี่ นะฮะ นี่นะครับ พรม คิว เจ ตัดเข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกสุดทุกจุดนะครับ ข้างในนี่ตัดลึกเท่าไหนให้เท่านั้นเลยนะสุดซอย นะครับ หัวหมุด คิว เจ สัญลักษณ์ คิว เจ มีลิ้นนะฮะ นี่นะครับเห็นเห็นเลยนะสอดเข้าไปนี่ แนบสนิทนะครับไม่มีลื่นมีหลุด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกัน นะครับโอเคครับไป โอเคครับมาเรามาดูในส่วนด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งของคนขับกันนะครับ นี่นะครับ ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับพรม คิว เจ นะครับ เป็นพรมที่ตัดจากหนัง พี ยู ทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิลนะครับ ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายนะครับ ไม่นำไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะฮะลึกสุดซอย ตัวพรมตัวนี้คุณสมบัติเด่นนะ ถ้าน้ำหกหรืออะไรไปเนี่ยมันจะซับดูดเอาไว้เลยก็เอาผ้าแห้งนี่นะครับ วางเช็ดจบเลยนะครับ สวยๆเลยนี่นะครับ สวยๆ เข้ากับรถสปอร์ตสปอร์ตอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ ใครอยากได้อย่างนี้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ของเราทั้ง สาม สาขาโลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ BIG C EXTRA บางใหญ่ แล้วก็โลตัสไทรน้อยนะครับ รถรุ่นไหนนะครับ จะเป็นสไตล์ไหนยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ เราจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการติดตามคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยพบกันใหม่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ